รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะมาตรวจในระบบ Heart and Lung ค่ะ ในระบบของ Thorax and Lung นะคะ ขั้นตอนแรกให้ผู้ป่วยนอนหงายค่ะ ให้ผู้ป่วยปลดกระดุมเสื้อออกค่ะ จากนั้นนะคะให้ผู้ป่วย เอาแขนออกแนบลำตัวค่ะ ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการดูค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะดูลักษณะของสีผิว รอยโรค ผื่น ตุ่ม จุดเลือดออก Spider nevi นะคะ จากนั้นจะดูรูปร่างของทรวงอกนะคะ รูปร่างของทรวงอก Transverse ต่อ Anterior Posterior Diameter จะเท่ากับ1 ส่วน 2 1 ต่อ 2 นะคะ ดูลักษณะของการหายใจนะคะ มีการหายใจเข้าออกที่เท่ากันค่ะ ของ chest wall ผู้ป่วยมีลักษณะปกติ ไม่มีลักษณะของ barrel chest อกถัง pigeon chest อกไก่ funnel chest อกกรวย Kyphosis หลังโก่ง Lordosis หลังแอ่น และลำดับต่อไปจะเป็นลักษณะของการคลำ
การคลำนะคะ การคลำ lung expand ผู้ตรวจวางนิ้วหัวแม่มือให้ชิดกันทั้งสองข้างตรงตำแหน่ง xiphoid process ให้ผู้ป่วยหายใจเข้าออกยาวๆ สังเกตการเคลื่อนไหวของนิ้วหัวแม่มือทั้งสองข้างไปในทิศทางเดียวกันหรือไม่ ถ้ามีการเคลื่อนไหวของนิ้วหัวแม่มือไปในทิศทางเดียวกัน แสดงว่าการขยายตัวของปอดปกตินะคะ การคลำ tactile fremitus ผู้ตรวจวางมือทาบบนทรวงอกทั้งสองข้าง ปลายนิ้วหันไปทางศีรษะ เลื่อนฝ่ามือลงทางด้านล่างเรื่อยๆ พร้อมบอกให้ผู้ป่วยนับ 1 1 1 สังเกตคลื่นเสียงที่กระทบกับฝ่ามือว่าเท่ากันหรือไม่ เราจะทำทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ
การเคาะ การเคาะบริเวณทรวงอกจะช่วยให้เราทราบว่าบริเวณปอดมีลม น้ำ หรือของแข็งอยู่ในปอดหรือไม่ การเคาะทรวงอกด้านหน้า ให้เริ่มเคาะจาก intercostal space ที่ 1 เคาะสลับเป็นฟันปลา ให้เคาะไล่ลงมาทีละช่อง ในแนว midclavicular line ไปจนถึง intercostal space ที่ 8 ถึง 10 ฟังเสียงเปรียบเทียบที่ได้ยินจากการเคาะปอดทั้งสองข้าง ปกติการเคาะปอดจะพบเสียง resonance ทั่วทั้งปอด และจะพบเสียง dullness ในตำแหน่งบริเวณหัวใจและบริเวณของตับ และอาจพบเสียง tympany ของกระเพาะอาหารทางด้านชายโครงซ้าย การเคาะปอดด้านหลังนะคะ ให้ผู้ป่วยลุกขึ้นค่ะ ผู้ป่วยนั่งหันหลังให้กับผู้ตรวจ พร้อมประสานมือไว้บริเวณท้ายทอย ก้มหน้าลงเล็กน้อยค่ะ ในการเคาะปอดทางด้านหลังนะคะ เราจะไม่เคาะลงบนกระดูก spinal และ scapula และจะใช้เทคนิคเช่นเดียวกับการเคาะทางด้านหน้านะคะ จะเริ่มเคาะจากช่องซี่โครงด้านบนสุด ไล่ลงมาด้านล่าง เคาะตำแหน่งช่องซี่โครงจากซ้ายไปขวาในตำแหน่งที่ตรงกัน เพื่อเปรียบเทียบเสียงที่ได้จากการเคาะปอดทั้งสองข้างค่ะ
ต่อไปนะคะเป็นการฟัง จุดแรกนะคะ เราจะฟัง tracheal breath sound วาง steth ไปที่หลอดลมใหญ่ด้านหน้า ให้ผู้ป่วยหายใจเข้าออกลึกๆ เราจะได้ยินเสียงหายใจเข้าสั้น หายใจออกยาวนะคะ ต่อไปค่ะ ฟัง bronchovesicular breath sound นะคะ วาง steth ไปที่ใกล้กระดูก manubrium ทั้งสองข้าง ผู้ป่วยหายใจเข้าออก ลึกๆค่ะ เราจะได้ยินเสียงหายใจเข้าและหายใจออกเท่ากันนะคะ ต่อไปค่ะ vesicular breath sound นะคะ วาง steth ไปที่ชายปอดทั้งสองข้าง เราจะได้ยินเสียงหายใจเข้ายาว หายใจออกสั้นค่ะ
ต่อไปจะเป็นระบบของ Heart ระบบ Heart จะมีอยู่ 3 เทคนิค คือเทคนิคการดู เทคนิคการคลำ และเทคนิคการฟัง ลำดับต่อไปเป็นการดู การดูจะดูของลักษณะทรวงอกบริเวณหัวใจ การเต้นของหัวใจนอกทรวงอก การเต้นของทรวงอก Jugular vein บริเวณยอดหัวใจ และจะดูลักษณะของสีผิว ดู cyanosis Peripheral cyanosis
เริ่มคลำตั้งแต่เพานะคะคลำเปรียบเทียบกันทั้งสองข้างทั้ง8ตำแหน่งว่าเต้นแรงเบาเท่ากันทั้งสองข้างหรือไม่ ตำแหน่งที่1 Temporal Pulse ชีพจรบริเวณขมับ ตำแหน่งที่2 Carotid Pulse ชีพจรบริเวณต้นคอ ตำแหน่งที่3 Brachial Pulse ชีพจรบริเวณข้อพับแขน ตำแหน่งที่4 Radial Ulnar Pulse ชีพจรบริเวณข้อมือ ตำแหน่งที่5 Femoral Pulse ชีพจรบริเวณขาหนีบ ตำแหน่งที่6 Popliteal Pulse ชีพจรบริเวณข้อพับเข่า ตำแหน่งที่7 Dorsalis pedis ชีพจรบริเวณหลังเท้า ตำแหน่งที่8 Posterior tibia ชีพจรบริเวณข้อเท้าด้านในนะคะ ต่อไปเป็นการคลำ neck vein คลำบริเวณ คลำหลอดเลือดบริเวณต้นคอ คลำว่ามีการโป่งพองหรือไม่ ต่อไปเป็นการคลำ Hepatojugular reflux ผู้ตรวจใช้มือขวาสอดเข้าใต้ชายโครงขวาบริเวณ Right costal margin กดมือลงนาน1 นาที ให้สังเกตหลอดเลือดดำข้างคอว่าโป่งพองออกมากหรือไม่ การคลำ Apex Beat หรือ PMI ผู้ตรวจใช้มือซ้ายคลำ Intercostal ตั้งแต่ Intercostal ที่ 1 ไล่ลงมาถึง Intercostal ที่ 5 แล้วใช้นิ้วหัวแม่มือขวา วางบน Suprasternal Notch นิ้วกลาง วางบนปุ่ม Acromion Process นิ้วชี้แบ่งกึ่งกลางของกระดูก Clavicle แล้วลากเป็นแนวดิ่งลงมาจนถึง Intercostal ที่ 5 และลากเส้นให้ตัดกัน จุดที่ตัดกันคือจุด PMI การคลำ tilt ผู้ตรวจใช้ฝ่ามือวางบริเวณ Apex Beat หรือ PMI สังเกตแรงการเต้นของหัวใจที่มากระทบกับฝ่ามือ
ต่อไปนะคะเป็นการฟัง aortic valve นะคะ ฟังที่ intercostal space ที่ 2 ชิด sternum ขวาค่ะ ในการฟังแต่ละครั้งนะคะ เราจะฟัง S1 และ S2 ไปพร้อมๆกันค่ะ ถ้าปกตินะคะ เราจะไม่พบเสียง murmur ค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นการฟัง pulmonic valve นะคะ ฟังที่ช่อง intercostal space ที่ 2 ชิดกับ sternum ด้านซ้ายค่ะ ต่อไปค่ะ tricuspid valve ฟังที่ intercostal space ที่ 5 นะคะ ชิดกับ sternum ด้านซ้ายค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะฟัง mitral valve นะคะ ฟังที่ intercostal space ที่ 5 นะคะ ห่างจาก sternum 4 finger breadth ค่ะ เราจะฟังให้ครบ 1 นาทีนะคะ ฟังจังหวะการเต้นของหัวใจ แล้วก็ความแรงในการเต้นของหัวใจค่ะ